สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยวันพ่อแห่งชาตินะคะ วันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ก็จะเป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันที่เราได้น้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่านนะคะ พระองค์ท่านนะคะ เมื่อท่านยังมีพระชนอยู่นะคะ พระชนชีพอยู่นั้น พระองค์ท่านได้ทรงช่วยเหลือประสบนิกรมากมายนะคะ มีเมตตากรุณาต่อประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใด เมื่อประชาชนของท่านนะคะ ได้รับความทุกข์ยาก ท่านก็จะเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชน ช่วยขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลาที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่นะคะ ท่านไม่เคยละทิ้งประชาชนเลยนะคะ สัญลักษณ์ของวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็คือดอกพุทธรักษานะคะ ดอกพุทธรักษานะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ บทบาทหน้าที่ของพ่อมีอะไรเด็กๆทราบไหมคะ บทบาทหน้าที่ของพ่อคือให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูนะคะ หารายได้ให้กับครอบครัวและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ เราเป็นลูกนะคะ เราก็ควรปฏิบัติตนต่อพ่ออย่างไรบ้างคะเด็กๆ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือท่านนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านของท่าน ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านบอก หยิบของนะคะ อย่างเราเป็นเด็กเล็กๆนะคะ หยิบของให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เก็บถ้วยเก็บชาม เก็บของเล่นเข้าที่นะคะ ถูบ้านกวาดบ้านเล็กๆน้อยๆเก็บเสื้อผ้า เก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณครูมีคำกลอนนะคะ จะนะคะ อ่านให้เด็กๆ ท่องให้เด็กๆฟัง เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ ครอบครัวของเรานั้นมีพ่อแม่ อันเป็นผู้ก่อกำเนิดพวกฉัน พ่อแม่ฉันต้องทำงานทุกวัน เพื่อเลี้ยงพวกฉันนั้นให้มีกิน พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูรักจริงใจ เพราะพ่อแม่ไซเป็นผู้นำเราเอ่ยนะคะ เด็กๆถ้าเราไม่มีพ่อแม่นะคะ ใครจะเลี้ยงดูพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นบุญคุณของท่านมากมายนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้เชื่อฟังคำสั่งสอนนะคะ ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ดื้อไม่ซนไม่งอแงนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านเท่านี้เราก็จะเป็นลูกที่ดีนะคะของพ่อแม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และของคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนะคะ การเรียนการสอนวันพ่อแห่งชาตินะคะครูดาขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ